You gotta do what it does. If you want these sweet like sugar Gucci lips, you gotta give it up.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกตามเคยนะคะ กับช่วงบ่ายๆแบบนี้กับรายการเส้นใหญ่นะคะ กับดิฉันนับดาวพิมพ์วิภาค่ะ
และดิฉันมิวศิรพรค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีสาระในเรื่องเส้นๆมาฝากท่านผู้ชมอีกตามเคยค่ะ
ค่ะ เรื่องเส้นเส้นที่ว่ากันนี้เป็นเส้นอะไรคะคุณมิ้ว
วันนี้จะเป็นในเรื่องของเส้นมาม่านะคะ เพราะว่ามีผลการวิจัยพบว่ามาม่าเนี่ยมีผู้บริโภคสูงถึง สี่สิบห้า ซองต่อหนึ่งคนภายใน หนึ่ง ปีเลยค่ะ แต่ก็มีผลเสียกับร่างกายนะคะคุณนับดาว เพราะว่าถ้าหากทานมากๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอาการบวมน้ำแล้วก็โรคไตตามมาด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ทานมาม่าเนี่ยต้องงดเลยหรือเปล่าคะคุณมิ้ว
ไม่ขนาดนั้นค่ะ เพื่อเป็นการไขข้อข้องใจนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ พบกับคุณกูรูสกอตค่ะ เชิญนั่งค่ะ
เชิญนั่งนะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีคร
ะ
ะ
ับ
ค่ะวันนี้นะคะ รายการเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะที่คุณกูรูสกอตนะคะ
ครับ
จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ อยากทราบว่าประวัติความเป็นมาของคุณกูรูสกอตนี่มีความเป็นมาอย่างไรคะ
ครับผมสำหรับความเป็นมาของกูรูในเรื่องมาม่านะครับ กว่าจะมาเป็นนี่ก็ใช่ว่าจะใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็ลำบากเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ
เริ่มจากนะครับที่ผมได้เล็งเห็นนะครับว่าคนไทยเนี่ยเรารับประทานมาม่ากันเป็นส่วนมากเลยหรือเยอะมากนะครับผมโดยเฉพาะในนักเรียนและนักศึกษาเนี่ยที่อยู่หอพักอ่ะอ่าจะชอบซื้อมาม่ากันนะครับผมโดย
ค่ะ หากินง่ายใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ราคาถูก
ค่ะ
ถูกอะครับผมครับ แล้วก่อนที่ผมจะจบจากมหาลัยเนี่ยผมก็เลยทำการวิจัยครับผม
ค่ะ
ได้ฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าคุณกูรูสกอตนี่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเหมือนกันนะคะคุณมิว
ค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่าเราทานมากๆเนี่ยจะมีผลเสียอะไรกับร่างกายไหมคะ
แน่นอนครับมีผลเสียแน่นอนครับถ้าทานบ่อยๆหรือว่าอ่ากินเป็นเวลานานๆเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยรับสารอาหารอ่าขาดสารอาหารนะครับแล้วก็ในมาม่าเนี่ยของตัวมาม่าเองเนี่ยมีผงชูรสเยอะนะครับผม
ค่ะ
ถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยจะทำให้ระบบของเหลวในร่างกายเนี่ย อ่าทำงานผิดปกติ
ค่ะ
อ่าครับผมแล้วก็ในเส้นมาม่าเนี่ยที่คนไทยเนี่ยยังไม่ค่อยรู้กันก็คือว่าในเส้นมาม่าเนี่ยอ่ามีสารที่เรียกว่าแว็กแล้วก็ที่เขาเรียกว่าขี้ผึ้งเนี่ยครับผม
อืม
ค่ะ
ในภาษาไทยเนาะเขาเรียกว่าขี้ผึ้งถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันเป็นสารที่กินเข้าไปแล้วมันไม่ดีต่อร่างกายเนาะครับผมกว่าที่ร่างกายเราเนี่ยจะขับสารพวกเนี้ยออกมาหมดเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยห้าวันนะครับถึงจะทำให้สารพวกเนี้ยออกจากร่างกายหมด
แล้วมีวิธีแก้ยังไงบ้างคะ
วิธีแก้นะครับผมก็คืออ่าการที่เราเนี่ยต้มเวลาต้มมาม่าเนี่ยให้เราต้ม ทิ้งน้ำทิ้งอ่ะน้ำแร่ทิ้งไปก่อนนะครับผมแล้วก็พักไว้แล้วก็สามารถเอามาต้มอีกรอบหนึ่งจะทำให้สารพวกเนี้ยลดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ก็คือไม่ควรทานน้ำแรกนะคะ
ครับ
แล้วมีวิธียังไงทำให้ไม่เป็นอาหารขยะทำให้มีอ่าอาหารครบห้าหมู่คะ
อ๋อง่ายนิดเดียวครับคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูรายการเส้นใหญ่ของเราอยู่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำอ่าผักหรือไข่หรือเนื้อหมูเนื้อไก่ที่คุณผู้ชมทางบ้านนะครับชอบก็สามารถใส่เข้าไปในมาม่าเนี่ยได้เลยครับจะทำให้มาม่าเนี่ยดูมีสารอาหารมากขึ้นครับผม
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้ดีๆเกี่ยวกับมาม่านะคะจากกูรูสกอตเนาะ
ครับ
หวังว่าผู้ชมทางบ้านนะคะจะสามารถนำความรู้ดีๆนะคะไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้นะคะคุณมิวคะช่วงหน้านี้เราจะไปเจอกับคุณบอบีมและคุณบิ๊กไบค์นะคะไม่ทราบว่าคุณบอบีมกับคุณบิ๊กไบค์เขาจะมีอะไรมาฝากเราหรือเปล่าคะ
ก็จะมีร้านเด็ดๆแต่ก็ราคานักเรียนนักศึกษานะคะสามารถแตะถึงได้นะคะช่วงหน้าเราไปพบกับคุณบอบีมและคุณบิ๊กไบค์กันค่ะพักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
อือฮึ
If you want my love, you gotta do what it does. If you want these sweet like sugar Gucci lips, you gotta give it up.
ฮัลโหลแม่ นัดเพื่อนไว้ ก็บอกว่าไม่กินไม่กินไงเฮ้ยจะอะไรนักหนาเนี่ย แค่นี้นะ
แม่ชวนไปกินข้าวบ้านไม่กลับไปกินหน่อยเหรอ
ข้าวบ้าน กลับไปกินเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่เห็นต้องรีบเลย
เคยได้ยินนิทานเรื่องเด็กชายในฤดูหนาวไหม
มีด้วยเหรอ
มีสิ ทุกครั้งในฤดูหนาวเด็กชายจะป่วย
ทำไมวะ
ก็เพราะเขาไม่สบาย
แล้วไงต่อ
ทุกครั้งที่เขาป่วยแม่เขาจะหั่นใบตำลึงให้กินจนเด็กชายแข็งแรงดีแม่เขาก็จากไปหลังจากที่แม่เขาเสียไปทุกครั้งที่คิดถึงแม่เขาก็จะหั่นใบตำลึงกินแต่มันก็ไม่เคยเหมือนที่แม่เขาทำให้สักครั้งจนวันหนึ่งเขาไปพบสมุดพกของแม่เขาจึงรู้ว่าอะไรขาดหายไปอยากรู้ไหมคืออะไรที่หายไป
ความรักของแม่ใช่ไหม
เออนี่น้ำปลาแท้ตามไม่มีฉลากน้ำปลาดีๆที่แม่บอกต่อไม่ว่าจะกินกับอะไรก็อร่อยอร่อยลำแต่แต่น้ำปลาแท้น้ำปลาดีต้องน้ำปลาไม่มีฉลากของแท้ของดีต้องไม่มีฉลากติดอยู่บนขวดเยี่ยม
If you want my love, you gotta do what it does. If If you want these sweet like sugar Gucci lips, you gotta give it up.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับบอบีมค่ะ และ
บิ๊กไบค์ค่ะ
ค่ะเรากลับมาช่วงล้ำเส้นค่ะ
เออบอบีมเรามีร้านนั้นหนึ่งอ่ะที่แนะนำเป็นอาหารที่บอบีมต้องคุ้นเคยมาก
แต่ว่าแล้วก็หิวแล้วเหมือนกันเนาะแต่อาหารที่ไบร์ทบอกว่าคุ้นเคยนี่เป็นอาหารเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ๆอยากรู้เหรองั้นเราไปกันเลย นี่ไงมาม่าฮอตปากระเบิดพร้อมยังพร้อมยัง
หิวแล้วแล้วเราไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ย
โอ้ยมีหลายเมนูมากๆเลยแต่เมนูแนะนำที่นี่คืออะไรอะคะ
นี่ไงบอบีมมีหลายรสชาติให้เลือกเลยไม่ว่าจะเป็น รสหมูสับรสต้มยำกุ้งน้ำข้นรสเย็นตาโฟและรสอื่นๆอีกมากมายเลยนะยังไม่พอเรายังสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ด้วยนะเช่นถ้าเราชอบเผ็ดน้อยเราก็เลือกวัยประถมถ้าเราชอบเผ็ดมากเราก็เลือกวัยทำงาน งั้นเดี๋ยวเราไปสั่งให้เลยนะ อ้าวมาแล้วเหรอ
อืมมาแล้ว
มากินกินแล้วนะจะกินแล้วนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวเราอ่ะมาลาคุณผู้ชมกันก่อน ท่านใดนะคะ อยากจะมาลองชิมหรือลองทานได้นะคะ ที่นี่นะคะตามลิงก์ด้านล่างเลย หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะไปลองทานที่สาขาอื่นทางใกล้บ้านท่านผู้ชมได้ค่ะ
ค่ะ ในวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน พบกับล้ำเส้นในตอนใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
If you want my love, you gotta do what it does. If you want these sweet like sugar Gucci lips, you gotta give it up.
โอ้ย
เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่า เฮ้ย
โอ้ยเจ็บจุงเบยโอ้ย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
หกล้มฟกช้ำเป็นแผลต้องนี่น้ำมันตะลือสีแขนด้วน เจ้าของเดียวกับยาระเบิดฝีตาลุงมีถึงลูกท้อของแท้ ต้องไม่เห็นลูกท้อในมือลุงมี ใช้แล้วใช้ดีน้ำมันฤาษีแขนด้วน เยี่ยม
If you want my love, you gotta do what it does. If you want these sweet like sugar Gucci lips, you gotta give it up.
มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่วงสุดท้ายของเรานะคะ ในช่วงสาธิตสกิดเส้นค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราดูคุณบอบีมกับคุณบิ๊กไบค์พาไปตะเวนกินเมื่อกี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าหิวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำในแบบฉบับของเรากันค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยไหมคะคุณมิว
ก่อนจะเริ่มทำเราต้องมาแนะนำกันก่อนค่ะ
ค่ะ
พระเอกของเราวันนี้นะคะก็จะเป็นมาม่าค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผักค่ะ นี่ ต่อไปก็จะมีเห็ดแล้วก็สาหร่ายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไส้กรอกไข่แล้วก็แครอทค่ะ แล้วก็มีเต้าหู้ไข่แล้วก็ลูกชิ้นด้วยค่ะ ทีเด็ดของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกเผาค่ะ เพิ่มความเข้มข้นของเราวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เปิดเลย
ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนของการทำเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ นำน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาแม่ประนอม แป๊บนึงเนาะ เราก็ตักในปริมาณที่เราต้องการ ถ้าคนที่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ ถ้าเป็นตามร้านค่ะแต่ถ้าเป็นตามร้านเขาจะวัดตามระดับนะคะ
แล้วแต่ความชอบเลยใช่ไหม
ก็จะเป็น
อนุบาล
อ่าเผ็ดระดับอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะ
ประถมมหาลัยใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเราใส่ไปเท่านี้ก่อนเนาะ เปื่อนละ แล้วก็นำพริกมาม่านะคะ มาใส่ผสมด้วย ระหว่างนี้คุณมิ้วก็จะ หั่นเครื่อง เครื่องเคียงนะคะ
เครื่องเคียง ทำการตกแต่งข้างหน้า
ค่ะ สำหรับคนที่อยู่ตามหอก็สามารถทำได้เลยนะคะ
หาซื้อง่ายเนาะ
ค่ะ สำหรับมาม่านะคะ มันก็จะมี ส่วนมากคนที่จะใช้เขาก็จะใช้รสต้มยำกุ้ง แล้วก็เป็นพวกหมูสับนะคะ
หมูสับพื้นๆเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณมิวช่วยตัดให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
สำหรับมาม่าของเรานะคะ เราจะไม่ได้ใช้เป็นซองนะ เพราะว่าเราต้มมาแล้ว
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ สำหรับมาม่าของเรานะคะ วันนี้เรานำมาสามซอง เป็นรสต้มยำกุ้งนะคะ
อิ่มกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้
ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราเราก็นำ ลงในหม้อที่เดือดเลย นะคะ สำหรับคนที่ชอบเนื้อสัตว์ก็อาจจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปก็ได้นะคะ
ใส่อะไรก็ได้ตามที่เราชอบได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้น้ำเราก็ร้อนแล้วเนาะ ก็เคี่ยวแป๊บหนึ่งเนาะ คุณมิ้วคะขอเห็ดหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนผสมแรกที่เราจะใส่ลงไปนะคะ ก็จะเป็นเห็ด เพราะว่าเห็ดอะสุกช้าที่สุดนะคะ
ไม่ใช่ไข่อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ เป็นไข่ต้มค่ะ นี่นะคะ เราใส่เห็ดลงไป ขอเต้าหู้ไข่หน่อยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวโรยแครอทลงไปด้วยนะคะ ชอบกินแครอทสุกเนาะ
ชอบอะไรก็ใส่ตามปริมาณที่ตัวเองชอบเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปนิดนึง
เป็นคนที่แค่ไข่ที่
ตามบางร้านนะคะในร้านนะคะ ก็จะเป็นแฮม บางร้านจะใส่แฮมนะคะ แต่นี่เราใส่ไส้กรอกเนาะ เราใส่ที่มีตามตู้ของเรานะคะ ตามตู้เย็นของเราเลย
เพื่อเป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์
ค่ะ คุณมิ้วได้เต้าหู้หรือยังคะ เดี๋ยวขอเต้าหู้หน่อย
ซอยใส่เลยค่ะบีบออกแล้วก็
ค่ะ
ใส่เลยค่ะเดี๋ยวจะเละ
แล้วก็ใส่เต้าหู้ไปก่อนเนาะ
หอมมากเลยค่ะคุณนับดาว
กลิ่นเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ผักที่เราใช้ก็จะเป็นผักกาด หรือบางคนชอบผักกะหล่ำอย่างนี้ก็ใส่กะหล่ำลงไปได้นะคะ ต้นหอมค่ะ กลิ่นเริ่มขึ้นแล้วนะคะเนี่ย ส่วนมากเราจะใส่ทีหลังเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลวกเส้นมาม่านะคะ อาจจะใส่มาม่าในช่วงนี้เลยนะคะ แต่ว่าทางเรานี่คือได้ลวกมาม่าไว้แล้ว อาจจะใส่เป็นอย่างสุดท้ายเลย แล้วก็จะคนนะคะ เดี๋ยวรอให้เห็ดแล้วก็ผักสุกแป๊บหนึ่งเนาะ ก็นำลูกชิ้นใส่ลงไป
ไส้กรอกใส่หรือยังคะคุณนับดาว
ใส่แล้วค่ะ เดี๋ยวไส้กรอกที่เหลือจะเอาไว้จัดจานเนาะ
เหลือก็แต่ลงเส้นแล้วก็ตกแต่งใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้เหมือนจะสุกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวขอชิมแป๊บนึงเนาะ
หอมมากเลยค่ะตอนนี้
ขอช้อนใส่หน่อยค่ะ
ค่ะ
เราชิมกันก่อนว่า เราต้องชิมก่อนนะคะว่าขาดเหลืออะไร อืม รสชาติดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราใส่เส้นมาม่าลงไปเลย เป็นหม้อใหญ่เลยค่ะเนี่ย กินกันทางบ้านนะคะเนี่ย
มาม่าหม้อไฟเกาหลีหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้เลือกจากมาม่าใกล้หมดอายุหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ค่ะ สำหรับเส้นมาม่าเราจะใส่แป๊บเดียวเนาะ
หอมมากเลยค่ะ
กลิ่นขึ้นละ เส้นน่าจะได้แล้วนะคะ เพราะว่าเส้นลวกไปละ
ก็มาตกแต่งข้างหน้า
ค่ะ
อ๋อจะใส่ถ้วยใช่ไหม
ค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลย เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณมิ้วจะเป็นคนจัดจาน
มาม่าเราเนี่ยได้ทำการเอาน้ำแรกออกตามที่กูรูสกอตบอกไปเมื่อสักครู่ด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกนะคะ เราต้องร่างกายของเราต้องใช้เวลา ห้า วันถึงจะขับออกไปได้นะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่ลดความอ้วนก็ควรจะล้างน้ำแรกออกก่อนเนาะ
หอมมากเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวคุณมิ้วก็จะเป็นคนจัดจาน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะปิดไฟก่อนเนาะ
ก็เอาไส้กรอกที่เหลือเมื่อกี้นะคะ วางไปเลย แครอทโรยข้างหน้าด้วยค่ะ จะได้มีสีสัน แล้วก็ไข่ต้มวางค่ะ สุดท้ายก็นำผักชีมาโรยข้างหน้าค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะ เราสองคนก็หมดเวลาแล้วเนาะยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากเมนูมาม่าฮับของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะกินมาม่าฮับหรือว่าต้องการนำไปทำรับประทานที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
If you want my love, you gotta do what it does. If you want these sweet like sugar Gucci lips, you gotta give it up.